คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงปัญหาโลกแตกนะฮะ สำหรับคนใช้ Mac มือใหม่ แล้วก็อาจจะมีมือเก่าบ้างนะฮะ ขอกราบสวัสดีนะฮะชาว Mac ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปแรกนะครับของการอัดคลิปนะฮะสำหรับพูดคุยถึงเรื่อง Mac นะฮะจะเป็นคลิปแรกเลยนะฮะก็คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงปัญหาโลกแตกนะฮะ สำหรับคนใช้ Mac มือใหม่ แล้วก็อาจจะมีมือเก่าบ้างนะฮะ ก็คือเรื่องหลักๆเลยนะฮะที่เรามักจะถามถึงมักจะกังวลนะฮะเกี่ยวกับน้อง Mac ของเรานะฮะว่าควรจะติดฟิล์มไหมนะครับควรจะใส่แผ่นรองคีย์บอร์ดไหมนะฮะแล้วก็ควรจะใส่เคสไหมแล้วก็ควร ติดฟิล์มรอบตัวเครื่องไหมนะครับ คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแชร์นะฮะอีกวิธีการหนึ่งละกันนะฮะจากประสบการณ์จากการอ่านศึกษาในกระทู้ต่างๆนะฮะช่วงที่ผมได้ Mac มาใหม่ๆนะฮะตัวผมเองก็ มีความกังวลนะฮะว่าน้องจะโดนนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็อาจจะทำน้องตกได้นะฮะก็มีความกังวลเหมือนกัน แต่ว่าจากหลายๆสิ่งแบบได้คิดไตร่ตรองมาแล้วนะครับ ก็สิ่งที่ดีที่สุดนะฮะก็คือใช้เปล่าๆแบบนี้นะฮะโดยไม่ต้องใส่อะไรน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับน้องนะฮะโอเค เรามาฟังเหตุผลกันนะครับว่าทำไมนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือเราควรติดฟิล์มไหมนะฮะปัญหานี้คือเป็นปัญหาที่แบบ โลกแตกมากสำหรับคนใช้ Mac นะฮะเพราะว่าจอ Mac เนี่ยแพงแสนแพงเหลือเกินนะฮะเวลาเปลี่ยนนะฮะแพงมากนะฮะเป็นหมื่นๆอันนี้ผมนะฮะได้รวบรวมนะฮะข้อมูลมาจาก ในกลุ่มนะฮะที่เขาคุยเรื่อง Mac กันนะฮะซึ่งก็มีทั้งคนที่มีประสบการณ์มาแชร์นะฮะที่แบบใช้ Mac มาแบบ 3 4 5 เครื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาแชร์กันนะฮะแล้วก็เป็นข้อมูลที่ผมเรียบเรียงนะฮะจากสมองอันเล็กน้อยของผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากพันทิปจากเว็บบอร์ดต่างๆนะฮะก็มาผมอาจจะไม่ได้ก๊อปข้อมูลเขามานะฮะแต่ว่าผมก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะฮะเพื่อ เป็นการไม่นำข้อมูลเขามาใช้ในทางส่วนตัวแล้วกันนะฮะแต่ว่าผมก็จะมาแชร์สรุปให้ฟังนะครับ ข้อหนึ่งก็คือควรติดฟิล์มไหมนะฮะคำตอบก็คือควรติดและไม่ควรติดครับ ฟังแล้วงงใช่ไหมฮะควรติดอย่างเช่น อย่างผมเนี่ยผมเลือกที่จะติดฟิล์มนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้มีเครื่องฟอกอากาศนะฮะฉะนั้นเนี่ยบ้านเวลาเราอยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มีเครื่องฟอกอากาศแนะนำว่าควรติดนะครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับ เราจะต้องเช็ดจอบ่อยนะฮะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรติดแล้วคำถามคือติดได้ไหมติดแล้วจอลอกไหมนะฮะ เป็นคำถามที่ผมเองก็สงสัยนะฮะแล้วก็ผมก็ได้ทำการนะครับศึกษานะฮะอ่านทุกเว็บบอร์ดแล้วล่ะสุดท้ายก็ไม่เจอคำตอบนะฮะผมก็เลยโทรไปที่ call center ของ Apple นะฮะทาง Apple ก็บอกว่าไม่สามารถแนะนำได้นะครับเพราะว่ามันอยู่นอกเหนือความรู้เขานะฮะเพราะว่าของเขาก็คือจะเป็นการ support ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดจาก Mac มากกว่านะฮะเขาก็เลยแนะนำให้ผมไปที่ตัวแทนของ Apple แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะผมไม่สามารถเดินทางไปที่ไอคอนสยามได้นะฮะผมอยู่เชียงรายนะฮะผมก็เลยไปที่เซ็นทรัลซึ่งสาขาเดียวนะฮะก็คือมีแค่ iCare นะฮะต่างจังหวัดก็จะมีแค่ iCare นี่แหละนะฮะพนักงานก็แนะนำว่าติดได้นะครับติดได้ปกติเหมือนจอโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะฮะแต่ว่าให้เลือกฟิล์มดีๆหน่อยแล้วก็ให้เลือกเจ้าที่แบบได้รับการรับรองจาก Apple นะฮะอย่างเช่น iCare หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ iStudio ก็ว่ากันไปนะฮะส่วนผมเองก็ไปติดที่ iStudio นะฮะเพราะว่า iCare เขาไม่มีติดให้นะฮะก็แนะนำก็คือคำตอบคือติดได้ครับถ้าบ้านแบบโล่งสะอาดเหมือนเซ็นทรัลเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องติดนะฮะไม่ต้องเสียเงินให้ติดเลยนะฮะเพราะว่าไม่มีฝุ่นอยู่แล้วนะฮะเวลาเราสังเกตนะฮะเวลาเราไปที่ห้างนะฮะมันจะไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะฮะเพราะว่าเขามีเครื่องฟอกอากาศอยู่ทั่วทุกหนแห่งนะฮะถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะไม่จำเป็นต้องติดนะฮะฉะนั้นติดหรือไม่ติดนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะฮะแต่ว่าคำตอบคือติดได้นะครับ ข้อที่2นะฮะแผ่นรองคีย์บอร์ดล่ะควรใส่ไหมนะฮะแผ่นรองคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นอะไรที่ส่วนตัวผมนะไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการมาอ้างอิงนะฮะแต่ว่าจากประสบการณ์แล้วกันนะฮะเครื่องเก่าผมเนี่ยจะเป็น Windows นะฮะไม่ได้เป็น Mac นะฮะผมใส่แผ่นรองคีย์บอร์ดนะฮะโอเคแหละมันกันฝุ่นได้อะไรได้นะครับแต่ว่าในระยะยาวอ่ะมันจะทำให้ตัวคีย์บอร์ดเสียนะครับเพราะว่ามันเกิดจากความร้อนสะสมนะฮะถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมนะฮะตอนที่ใช้คอมหนักๆหรือว่าใช้คอมนานๆนะฮะลองเอามือนะฮะไปแตะบนคีย์บอร์ดดูนะฮะเราจะรู้ว่าบนคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะรู้สึกร้อนๆนะฮะคือความร้อนเนี่ยมันจะถูกถ่ายเทขึ้นมานะฮะจากเว็บบอร์ดหนึ่งนะฮะผมจำไม่ได้ว่าจากตรงไหนนะฮะคือว่าเขาให้ผลว่าทำไมถึงไม่ควรใส่เพราะว่าธรรมชาติของอากาศนะครับมันจะขึ้นสู่ที่สูงนะฮะฉะนั้นเนี่ยการระบายอากาศของ MacBook นะฮะนอกจากเขาจะระบายด้านหลังนี้แล้วนะฮะมันก็จะระบายตรงที่แป้นพิมพ์ด้วยนะฮะเพราะว่าผมตอนที่ผมใช้งานหนักๆเนี่ยผมก็เคยเอามือไปลองเหมือนกันนะฮะมันรู้สึกอุ่นๆนะฮะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวนะครับแนะนำว่าไม่ควรใส่แผ่นรองคีย์บอร์ดนะครับฝุ่นเข้าไปนะครับเราก็ใช้พู่กันหรืออะไรเงี้ยปัดๆเอานะฮะนะครับดีกว่าที่เราไปใส่แผ่นรองคีย์บอร์ดไม่มีฝุ่นเกาะก็จริงนะฮะแต่ว่าคีย์บอร์ดเสียนะฮะเปลี่ยนเป็นหมื่นนะฮะเผลอๆซื้อเครื่องใหม่ก็ยังคุ้มกว่านะฮะฉะนั้นคำตอบคือไม่ควรใส่นะครับข้อที่3นะครับควรใส่เคสไหมนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะฮะสำหรับผมนะผมไม่ใส่ครับเพราะว่าผมไม่ได้พกพาไปไหนนะฮะแต่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องพกพาบ่อยๆนะฮะผมก็จะใส่เช่นกันแล้วก็ถ้ากลับมาอยู่ห้องหรือกลับมาอยู่บ้านนะฮะก็จะถอดทิ้งนะฮะก็จะ ให้เหลือแค่นี้นะฮะแล้วก็เวลาใช้งานหนักๆก็จะถอดนะฮะหรือว่าไม่ควรใส่เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเคสนะฮะคำตอบก็คือจะใส่หรือไม่ใส่แล้วแต่คนชอบแล้วก็ลักษณะของงานนะฮะแต่ว่าก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องหมั่นทำความสะอาด นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับควรติดฟิล์มรอบตัวเครื่องไหมสำหรับผมผมคิดว่าไม่ควรติดครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอลูมิเนียมนะครับซึ่งนะฮะถ้าเราจับดูเนี่ยมันจะเย็นนะครับนั่นหมายความว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการระบายความร้อนนะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ติดนะฮะเพื่อที่จะทำให้การระบายความร้อนของ MacBook เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ดีเป็นปกติของนางนะฮะก็เลยไม่ได้ติดนะฮะส่วนตัวนะครับไม่แนะนำให้ติดนะแต่ว่าถ้าใครจะติดก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าบางคนที่เขาขายฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาออกมาตั้งกระทู้นะฮะหรือว่ามาทำวิดีโอใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องสนับสนุนการขายของเขาอยู่แล้วนะครับโอเคแหละเครื่องมันอาจจะใหม่ตลอดไปนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับการระบายความร้อนมันก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเท่ากับที่เราไม่ได้ติดนะฮะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะก็จะประมาณนี้แล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการใส่เคสนะฮะก็จะมีบางคลิปที่แบบว่าเขาใส่เคสแล้วทดสอบนะฮะรันโปรแกรมหนักๆให้ดูนะฮะแล้วก็มีผลต่างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคแหละถ้าการทดสอบแบบระยะสั้นนะครับแน่นอนแหละเราจะเห็นผลต่างที่ชัดชัดเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะฮะคือแบบมันจะไม่เห็นต่างหรอกนะฮะแต่ว่าในระยะยาวนะถ้าสมมติว่าเราใส่เคสตลอดนะเราก็แบบทำงานหนักๆตลอดนะผมว่าเครื่องอาจจะมีปัญหาได้นะส่วนตัวนะฮะส่วนตัวอันนี้ก็ส่วนตัวเช่นกันนะฮะเพราะว่าการระบายความร้อนอ่ะมันระบายแค่ด้านหลังที่เดียวนะฮะตรงอื่นมันไม่ได้ระบายนะฮะอาจจะมีปัญหาส่วนตัวนะหรือว่าจะไม่มีปัญหาไว้เรื่องนี้อาจจะผมอาจจะผิดก็ได้นะก็จะประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งซื้อ Mac มาใหม่ๆนะฮะแล้วมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย